เอ๋ ไพโรจน์เซอร์ไพรส์ผู้ชมวัยอลวนห้า มายืนรอขอบคุณอยู่หน้าโรงหนังเล่นเอาซึ้งมาก จากที่ก่อนหน้านี้เอ๋ ไพโรจน์ สังวริบุตรได้ออกมาอัดคลิปผ่านแอปพลิเคชัน ติ๊กต๊อก วอนให้ชาวโซเชียลช่วยเหลือ ไม่งั้นผมล้มละลายแน่ เนื่องจากก่อนหน้านี้เอ๋ ไพโรจน์ได้กำกับภาพยนตร์เรื่องวัยอลวนห้า เข้าฉายเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แค่ครั้งเดียว และเจอพิษโควิดไป และได้มาเข้าฉายอีกครั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม แต่ก็เข้าฉายแค่วันละรอบเท่านั้น ต่อมาเอ๋ ไพโรจน์แจ้งว่าโรงหนังเปลี่ยนใจโทรมาว่าจะเพิ่มรอบฉายให้ แต่ไม่ได้แจ้งรายละเอียดว่าเพิ่มกี่รอบ โรงหนังที่ไหนและมีกี่โมงบ้าง โดยในโพสต์ระบุว่าเมื่อคืนได้รับแจ้งมาจากโรงภาพยนตร์ว่าวันนี้เขาจะเพิ่มโรงให้ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะเพิ่มให้มากน้อยแค่ไหน หรือครอบคลุมพื้นที่ใดบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันจะตอบโจทย์กับที่เราร้องขอไปไหม อยากวอนให้ชาวโซเชียลช่วยกัน ไม่งั้นผมล้มละลายแน่ จนปรากฏว่าทางเมเจอร์ได้เพิ่มรอบหนังวัยอลวนห้าต่อวันมากยิ่งขึ้น และมีชาวโซเชียลจำนวนไม่น้อยที่ต่างไปช่วยกันอุดหนุนภาพยนตร์วัยอลวนห้ากันจำนวนมากเลยทีเดียว สร้างความปลาบปลื้มให้แก่ผู้กำกับเอ๋ ไพโรจน์ ล่าสุดเอ๋ ไพโรจน์ผู้กำกับและนักแสดงภาพยนตร์วัยอลวนห้า ทำเซอร์ไพรส์ผู้ชมที่หน้าโรงหนังห้างอเวนิวพัทยา หลังจากที่ภาพยนตร์ฉายจบเรื่องได้ยืนรอทักทายผู้ชม ถึงกับตะลึงที่ได้พบกับทนายตั้มตัวจริง โดยส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดีครบรสชาติ มีเสียงหัวเราะสนุกสนาน และทำเอาน้ำตาคลออินตามภาพยนตร์ในบางช่วงเหมือนกัน ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ